แล้วก็ขอโอกาสได้มาทำหน้าที่ เป็นอุปกรณ์ให้พระธรรม คนเราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอก มีเรื่องของกายเรื่องของจิต กายจิตมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย เราจึงสามารถที่ไปใช้ร่วมกันได้ ก็ขอให้ลองเอา ไปพิจารณาดูนะ พูดหลายครั้งก็พูดอยู่เรื่องเดียว พูดเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย บางคนฟังบ่อยๆว่าเอ๊ะวันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องอะไร ผมว่าผมพูดอยู่เรื่องเดียว เรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆ เรื่องของกายเรื่องของจิต เรื่องของการปฏิบัติธรรม ก็ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการแก้ทุกข์ โดยเฉพาะทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางกายเนี่ย อันที่จริงแล้วคนเราเนี่ยมีสัญชาตญาณเหมือนกัน จะว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สัตว์ ก็มีสัญชาตญาณแก้ทุกข์ทางกายด้วยกันทั้งนั้น เวลาหิวก็หากิน เวลาง่วงก็หาที่นอน เวลาป่วยไข้ ก็หายารักษา อันนี้ไม่ต้องสอนกันก็ได้ แต่จิตเนี่ย บางครั้งมันเป็นเส้นผมบางภูเขา บางทีได้ฟังนิดเดียวนั่นน่ะทำให้เส้นผมนั้นหลุดออกไปได้ ด้านจิตด้านใจ อย่างน้อยเราก็ต้องช่วยใจเราไม่ให้เป็นทุกข์ ในบางอย่างเนี่ย สถานการณ์เหมือนกัน แต่บางคนเป็นทุกข์มาก แต่บางคนนี่เป็นปกติมาก อันนี้ล่ะมันขึ้นอยู่กับภูมิจิตภูมิธรรมของแต่ละคน เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมเนี่ย จะว่าไปแล้วก็คือ การช่วยตัวเอง สาระของการปฏิบัติธรรมคือการช่วยตัวเอง โดยเฉพาะช่วยจิตช่วยใจไม่ให้เป็นทุกข์ อันนี้สำคัญมากเลย ช่วยใจไม่ให้เป็นทุกข์ การปฏิบัติธรรมก็เพื่อ รักษาใจไม่ต้องเป็นทุกข์ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ใจก็ไม่เป็นทุกข์ แม้แต่ร่างกายเราจะเป็นยังไงใจก็ไม่เป็นทุกข์ ถ้าไม่เป็นทุกข์แล้วก็ มันก็จบเรื่องของชีวิต เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือการช่วยตัวเองไม่ให้เป็นทุกข์ ต้องช่วยตัวเอง ปฏิบัติธรรมไม่มีใครช่วยเราได้ เราช่วยใครปฏิบัติไม่ได้ หรือปฏิบัติแทนใครไม่ได้ ใครก็ปฏิบัติแทนตัวเราไม่ได้ ธรรมะเนี่ยใครทำใครได้ เป็นของเฉพาะตน คนอื่นเป็นเพียงแค่ผู้ที่ให้แง่คิดให้กำลังใจ แล้วแนวคำสอนทั้งหมดในพุทธศาสนาเนี่ย ให้พึ่งตัวเองทั้งนั้น ให้ช่วยตัวเอง หลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยในเรื่องการช่วยตัวเองเป็นหลัก อ้อนวอนนี่ไม่ใช่พุทธศาสนานะ อธิษฐานนี่ต่างกับอ้อนวอนนะ อธิษฐานนี่จิตตั้งมั่น อธิษฐานบารมีไง จิตตั้งมั่น ส่วนอ้อนวอนนั้นบางทีไม่ทำนะ แต่ขอให้ได้ ซึ่งไม่ใช่แนวทางของพุทธศาสนา สาระสำคัญก็คือ มีเรื่องเดียวสติเนี่ยจะช่วยตัวเองได้ ต้องอาศัยศรัทธา ใครปฏิบัติแบบไม่มีศรัทธาเนี่ยไปไม่รอดต้องมีศรัทธาเป็นพื้นฐาน เราเชื่อมั่นในสิ่งใด เราก็จะขวนขวายหาสิ่งนั้นมาให้ได้ เนี่ยเกิดจากความเชื่อมั่นคือศรัทธาเดี๋ยวมันเกิดความขยัน ก็ขยันเจริญสติให้ต่อเนื่องเท่านั้นเอง เนี่ยสาระของนักปฏิบัติคือมีศรัทธาแล้วก็ขยัน เจริญสติให้ต่อเนื่อง เข้าให้ถึงความรู้สึกตัวให้ได้ ปฏิบัติเข้าให้ถึงความรู้สึกตัวให้ถึงฐานของจิต คือความรู้สึกตัว เนี่ยจิตเดิมแท้คือรู้สึก ฐานที่แท้ของจิตคือรู้สึก ถ้ารู้สึกแล้วมีการปรุงแต่งไม่ใช่จิตแท้ๆอันนั้นมันเป็นอาการของจิต คือการปรุงแต่ง จิตคือทำหน้าที่รู้สึก เพราะฉะนั้นการเจริญสติเข้าถึงตัวรู้สึก รู้สึกล้วนๆ ปราศจากการปรุงแต่ง เคลื่อนไหวแต่ละครั้ง ให้รู้สึกจบแล้ว ก้าวขาแต่ละก้าวแต่ละครั้งแต่ละก้าวให้รู้สึกก็จบไปในตัว หายใจเข้ารู้สึกก็จบ หายใจออกรู้สึกก็จบ บางคนสงสัยปฏิบัติแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย มันได้เกินได้แล้วนั่นแหละ แค่พลิกมือแล้วก็รู้สึกเนี่ยมันได้แล้วนะ การปฏิบัติไม่แค่นี้พลิกมือแล้วก็รู้สึกโอ้ได้แล้วแต่ต้องได้ทำบ่อยๆให้ต่อเนื่องนานๆมันจึงจะสมบูรณ์ ค่อยๆเก็บเกี่ยวเก็บคะแนนความรู้สึกแต่ละขณะขณะขณะ เก็บคะแนนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันคะแนนเต็มอย่าใจร้อน กายเคลื่อนไหวรู้สึกเวลาจิตมันคิดมันนึก รู้สึกในความคิดก็ได้แล้ว แต่เราไปสรุปการได้นั้นต้องถึงที่สุดเลย เราจะ เดินไปปากซอยเนี่ย เราต้องเดินหลายก้าวจึงจะถึง เดินก้าวเดียวใจถึงเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นั้นต้องสะสมการก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวไม่ต้องหวังว่าจะถึงเมื่อไหร่ การถึงมันก็เกิดขึ้นเองได้เมื่อเราเดินไปแต่ละก้าวแต่ละก้าว เพราะฉะนั้นเวลาเราเคลื่อนไหวกายครั้งหนึ่งรู้สึกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วสะสมไปแค่เนี้ย ทำเรื่อยๆให้รู้เฉยๆอย่างนี้แหละรู้ให้ต่อเนื่องอย่าลืมรู้ มันหลงไปมันเผลอไปก็รู้ใหม่ อย่าลืมรู้สึกกันแล้วกันรู้เท่าที่เรารู้ได้การปฏิบัติถ้ารู้งี้เรื่อยๆเนี่ยรู้เฉยๆเนี่ยต่อไปมันจะเข้าถึงฐานแท้ของจิตคือรู้เฉยๆ เป็นปกติ ร่างกายทุกคนย่อมมีการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแต่ละครั้งอย่าเคลื่อนไหวฟรีๆอย่ากระพริบตาฟรีๆให้เติมความรู้สึกลงไปด้วย เราจะได้ไม่ขาดทุน คิดแต่ละครั้งก็อย่าคิดฟรีๆคิดจบแล้วให้มันรู้สึกด้วย เวลามันเกิดความทุกข์เกิดความโกรธอย่าโกรธฟรีๆอย่าทุกข์ฟรีๆมันเสียประโยชน์ให้รู้สึกแล้วต่อไปเนี่ยความรู้สึกมันก็จะเต็มเต็มเต็ม อารมณ์ต่างๆมันก็จะลดน้อยลงไปเอง ระวังนะทำนานๆจะหาอารมณ์ไม่เจอจะหาความคิดไม่เจอกลายเป็นคนขี้เกียจคิด แต่ไม่ขี้เกียจรู้สึก มันเป็นไปได้ แต่การรู้สึกเนี่ย เมื่อรู้สึกตัวแล้วรู้แล้วผ่านเลยอย่าไปติดในสิ่งที่รู้อย่าไปติดในตัวรู้อย่าไปติดในสิ่งที่ถูกรู้ รู้สึกแล้วผ่านไปเลยเนี่ยจิตมันจะผ่อนคลายเห็นไหมง่ายนิดเดียวไอ้เราเป็นทุกข์มันเครียดเพราะว่ารู้แล้วอะไร สงสัยวิพากษ์วิจารณ์หาเหตุหาผล มันไม่ผ่านจิตก็จะเครียด ยิ่งหาเหตุหาผลเอาถูกเอาผิดแล้วก็ มันก็ยิ่งปรุงแต่งไม่ผ่านเรารู้อะไรแล้วก็ผ่านไปเลยรู้แล้วผ่านไปเลย อย่าไปติดในสิ่งที่รู้นั้น จิตมันก็จะผ่อนคลาย และเราจะรู้ทำไม สงสัย เราจะรู้สึกตัวไปทำไม ก็รู้เพื่อป้องกันความหลงนะ ทุกครั้งที่รู้สึกเนี่ยความหลงมันก็หายไป ถ้าไม่รู้สึกตัวความหลงก็เข้าแทรก สองสภาวะเนี่ยมันรอกันอยู่ ถ้ารู้แล้วมันก็จะไม่เกิดความหลง ถ้ารู้ต่อเนื่องกันนานๆจิตมันจะตื่น ก็เรียกตื่นรู้มันก็จะเข้าถึงตัวความรู้สึกตัวแล้ว เพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยก็เพื่อทำให้จิตมันตื่น ตื่นออกมาจากความหลงตื่นออกมาจากความง่วงตื่นออกมาจากความคิด พอตื่นแล้วมันก็จะเกิดปัญญา มันจะเห็น มันจะแยกรูปแยกนาม แยกจิตออกจากอารมณ์ แต่ก่อนนี้อารมณ์กับจิตเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่พอเจริญสติให้ต่อเนื่องจิตมันตื่นออกจากอารมณ์ ไม่หนีไปไหนก็เห็นอารมณ์ เห็นแล้วอารมณ์ก็จะดับไป เห็นความไม่มีตัวตนของกายของจิตของอารมณ์ใครเจริญสติแบบนี้มันก็ต้องเห็นแบบนี้แหละ มันเป็นทางเดียวกัน คนที่ทำถูกต้องเนี่ยจะสังเกตดูนะจิตมันจะผ่อนคลายจะไม่เคร่งเครียด มันจะมีความเบิกบานจะขยัน ทำแบบไม่อยากจะเลิก ขยันทำรู้สึกตัวเมื่อไหร่นึกขึ้นได้ก็จะรู้สึกทันทีเลยเป็นไปเองแต่คนที่ทำไม่ถูกต้องนี่มันจะเครียดจะสงสัยจะคิดจะขี้เกียจ เฉยฉายหาเรื่องจะไม่ปฏิบัติมันเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายด้วยกิเลสซึ่งเหล่านี้นะ มันรู้ได้เฉพาะตน อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีรูปแบบนะ ส่วนที่คนที่มีรูปแบบนี่ก็ถือว่าดีรูปแบบนี่จำเป็นนะจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ๆอาศัยรูปแบบ รูปแบบเนี่ยดีที่ว่ามันช่วยทำให้การปฏิบัติเนี่ยต่อเนื่องกันได้นานรูปแบบทำให้เกิดการต่อเนื่อง แล้วก็ระวังจิต ไม่ให้มันเฉยฉายไปกับกิเลสรูปแบบทำให้เกิดระเบียบในการปฏิบัติ คำว่ารูปแบบนี้ก็คือการกระทำรูปแบบที่เราตั้งขึ้นมา อย่างเช่นลมหายใจก็เป็นรูปแบบ แล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยหลวงพ่อเทียนเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ย การพลิกมือยกมือ14จังหวะเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปแบบ รูปแบบเอาไว้เพื่อให้สติเนี่ย ระลึกรู้เอาไว้เป็นที่เกาะเป็นที่อยู่ ที่รู้ที่อาศัย เป็นเครื่องหมายให้สติให้จิตเนี่ยมันได้สังเกต คำว่ารูปแบบนี่อย่าเข้าไปติดนะถ้าติดมันก็ยังทำให้เราหลงได้ รูปแบบมีไว้ให้อาศัยและลึกรู้เท่านั้น อย่าเข้าไปติด เป็นเพียงนิมิตเป็นเครื่องหมาย อย่าเข้าไปอยู่ แต่เป็นเพียงเครื่องอาศัยรู้ เหมือนอย่างกับคนที่ขับรถเนี่ย ก็จะมีเส้นขอบเส้นกลางเส้นขาวเอาไว้สังเกตดูถ้าเข้าไปวิ่งคล่อมเส้นมันก็ผิดกฎจราจรอันตรายหรือไปเพ่งที่เส้นก็ไม่ใช่ เพียงแค่สังเกตดูเป็นเครื่องหมายเป็นนิมิตนั่นเอง เราจะได้ขับรถไปข้างหน้า รูปแบบของการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน การยกมือ14จังหวะ ก็ไว้สังเกตรู้ไม่ใช่เข้าไปอยู่สังเกตรู้กับการเคลื่อนไหว เนี่ยคือรูปแบบมีประโยชน์ ไม่เกิดการปฏิบัติได้ต่อเนื่อง รูปแบบทำให้เกิดการต่อเนื่อง ที่สำคัญก็คือ ถ้าขาดรูปแบบเนี่ยจิตมันก็เฉยเฉยไปตามใจกิเลส บางทีญาติธรรมบางท่านมาคุยบอกเขาเดินจงกรมอยู่ที่บ้าน เดินอยู่ที่หน้าห้องน้ำ ขณะเดินจงกรมอยู่กะตั้งใจว่า1 ชั่วโมง เดินจงกรมเสร็จก็จะนอน1 ชั่วโมงพอเริ่มโดนได้สักเที่ยวเดียวนะจิตเริ่มเฉยใจแล้วได้ยินเสียงน้ำหยดแม่แม่ในห้องน้ำเดินออกจากลานจงกรมไปปิดน้ำ แล้วเข้ามาเดินใหม่ นึกขึ้นได้อ้าวนี่มันหลงไปปิดน้ำแล้วมาลุยตัวทีก็มาเดินจงกรมต่อรอบที่สอง สังเกตไหมจิตมันชอบเฉยฉายคือปัญหาเรื่องที่จะทำนอกจากการเจริญสติ มันจะขยันตอนนั้นอ่ะอีตอนปฏิบัติธรรมเนี่ยมันขยัน เรื่องนู้นก็ยังไม่ทำไอ้นี่ก็ต้องทำ ตอนที่ไม่เดินจงกรมไม่ได้คิดหรอกแต่ไปเดินจงกรมแล้วคิดไอ้นู่นก็จะต้องทำแล้วก็เผลอไปทำก็ เรื่องนิดหน่อยบางทีไม่น่าทำมันเดินไปเปิดตู้เย็นแล้วก็ปิดนะแล้วกลับมาเดินจงกรมต่อก็มีนะ มันเลยเปิดทำไม นี่ขนาดมีรูปแบบนะ เนี่ยผมก็เคยขนาดผมไปไม่ได้นะนอนอยู่บนเตียงครูบาอาจารย์ให้กรรมฐานมาก็นอนทำ นอนพลิกมือรู้สึกตัวก็ทำท่าจะนิ่งดีหรอก หันไปทางหน้าต่าง มองหน้าต่างจิตส่งออก หน้าต่างนี่มันสามบานเปิดไม่เท่ากัน ไอ้บานกลางนี่มันเปิดน้อยหน่อย ส่งไปแล้วนะพลิกตัวพยายามดึงหน้าต่างมาให้พอดีกัน ไปดึงมาได้แต่นอนพลิกมือ มันเข้ามาลึกเกินไปแล้วเนี่ยมันต้องออกไปหน่อยถ้าจะเสมอกันนะ เอ้าพลิกตัวไปดึงอีกแล้วก็รีบมาปฏิบัติต่อกลัวจะไม่ได้ปฏิบัติ ดึงมาครั้งที่สองครั้งที่สามดูเอ๊ะสามบานนี่บานกลางมันตรงไอ้บานนู้นมันไม่เท่ากันมันวุ่นวายอยู่กับหน้าต่างตั้งนาน จึงมารู้ตัวว่าอ๋อนี่เราเผลอ เพราะว่าโดยธรรมชาติของจิตเราเนี่ย มันไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆ พอทำอะไรซ้ำๆนี่มันจะเบื่อแล้วหาทางเลิกหาทางออกนะ สังเกตไหมกิเลสมันไม่ชอบอะไรซ้ำๆเดิมๆมันจะเปลี่ยน เนี่ยขนาดผมลุกไม่ได้นะยังหาเรื่องขยับไปขยับมาหาเรื่องทำอยู่นั่นแหละ เนี่ยมันเสียเวลาเพราะว่าจิตนี่มันถูกปรุงแต่ง ให้ทำตามใจกิเลส เพราะฉะนั้นรูปแบบการปฏิบัติมันช่วยรักษา การปฏิบัติให้ต่อเนื่องได้นานไม่เฉยใจตามกิเลสได้ง่ายๆ ไม่จะไปสักครั้งสองครั้งก็เริ่มรู้แล้ว อันนี้รูปแบบนะถ้าคนที่ไม่ได้อาศัยรูปแบบเนี่ยเห็นไหมบางทีเราหลงมาตั้งนาน ถ้ายังไม่ชำนาญก็ลองอาศัยรูปแบบไปก่อนแล้วต่อไปแล้วค่อยวางมันรูปแบบก็ติดมันไม่ได้ก็ค่อยวางแล้วลองทำดูโดยที่ไม่ต้องใช้รูปแบบ เพราะฉะนั้นช่วยได้ เนี่ยหลายคนมาจิตใจฟุ้งซ่านก็ลองทำในรูปแบบดูหลายคนพอคิดว่าสงสัยว่ากลัวเราจะไม่ปฏิบัติก็ลองทำในรูปแบบดูบางทีมันเกิดประโยชน์ แม้แต่ความง่วงนะ สังเกตดูดีนะความง่วงเนี่ย เวลามันเกิดความง่วงเนี่ยถ้าเราช่วยตัวเองนะอย่าเพิ่งหยุดทำไปก่อน ไม่ใช่ง่วงแล้วก็นอนอย่าเพิ่งนะ รู้ว่ามันง่วงแล้วนะทำไปก่อน ลองฝืนดูก่อนมันมีความง่วงอยู่สองแบบง่วงทางกายกับง่วงทางจิตเคยสังเกตไหม ไอ้ง่วงทางจิตเนี่ยมันอยากง่วงทางกายมันต้องการร่างกายต้องการ ถ้าง่วงทางกายเนี่ยลองฝืนทำดูนะยิ่งทำบางทีมันมึนตึ๊บ ล้างหน้าล้างตาก็แล้วเคลื่อนไหวเร็วๆก็แล้วมันก็ยังไม่หายง่วง ลืมตาโตๆก็มันยังไม่หายง่วงบางทีออกไปทำงาน ทำงานก็ยังไม่หายง่วง แสดงว่ามันไม่ไหวแล้วร่างกายมันต้องการนะนี่ง่วงทางกาย แต่ถ้าง่วงทางจิตเนี่ยจิตเนี่ยเวลาเราเจริญสติสังเกตดูถึงจุดจุดหนึ่งมันจะสงบ พอจิตสงบปั๊บเนี่ยถ้าขาดสติตรงนั้นนะ นิวรณ์ความง่วงจะครอบงำคือความซึมเคลิ้ม จะเริ่มเข้าครอบงำนะ อันนี้เป็นตัวกิเลสแล้วสังเกตดูดีๆ มันอยากจะหยุดมันจะขี้เกียจคือมันขี้เกียจ อันนี้ง่วงทางจิตมันขี้เกียจแล้ว แต่ถ้าฝืนทำต่อไปเนี่ยมันจะผ่านได้ง่วงทางจิตคือกิเลสเนี่ยมันผ่านได้ถ้าฝืนทำต่อไป แต่ทางกายเนี่ย มันไม่ไหว มันต้องให้เขาพักเคยไปเข้าคอร์สปฏิบัติไปสังเกตการ พอตอนบ่ายๆเนี่ยมันก็จะง่วง พระครูบาอาจารย์ก็สอนว่าอ้าวถ้าใครง่วงเอานอนท่าสีหาไสยญาติให้นอนท่าสีหาไสยญาติเอาทุกคนลงนอน แบบพระนอนน่ะตะแคงขวา ตอนแรกก็ทำท่าสีหาไสยญาติดีหรอก พอเผลอหลับปั๊บหงายท้องเป็นผีไร้ญาติเลย ซึ่งสมัยนี้เนี่ยคงจะทำไม่ได้หรอกนะ ถ้าการปฏิบัตินี่มันง่วงมากๆมันไม่ไหวจริงเนี่ย พักสักงีบหนึ่งเอาให้เขาหน่อยหนึ่งงีบเดียว แล้วตื่นมามาสร้างความเพียรต่อก็จะเป็นประโยชน์นะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ให้โอกาสสักหน่อยเมื่อฝืนแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไหวก็ต้องพักเพราะอะไร เพราะเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยถ้ามันง่วงบางทีสติมันก็ไม่ตื่นแล้วมันก็รำคาญ แล้วทำให้ท้อถอยความเพียร ถ้าหลับสักงีบหนึ่งตื่นมาแล้วปฏิบัติต่อทีมันก็ปลง สบายใจได้เหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วแต่โอกาสแต่อย่าลืมว่าต้องฝืนดูก่อน ลองฝืนดูก่อน ทั้งง่วงทั้งจิตมันขี้เกียจแล้วก็เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ ความง่วงไม่อยากความหิวอ่ะ ต้องดูให้รู้ว่ามันเป็นทางกายหรือทางจิต อย่างเช่นความหิวเนี่ย มันหิวทางกายหรือความอยากทางจิต หิวทางกายเนี่ยการกินนี่มันไม่ยากหรอกอะไรก็ได้ที่มันกินได้มันก็อิ่มอย่างนั้นแต่ถ้าอยากทางจิตแล้วก็มันต้องมีเงื่อนไขมากมายใช่ไหม มันมีเงื่อนไขต้องรู้ให้ทันว่าอันนี้ร่างกายต้องการหรือจิตใจต้องการคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันกายเท่าทันใจเรา เรื่องของกายแค่ไหนจึงจะพอดีสำหรับเรา เนี่ยเราต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจ แม้แต่ทุกขเวทนาเนี่ยอย่างเวลานั่งเนี่ยเห็นไหม บางคนต้องขยับไปขยับมา ก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละคือร่างกายมันต้องเปลี่ยนต้องแก้ไข ร่างกายต้องแก้ไข ต้องช่วยเหลือก็ ทุกขเวทนานี่สำคัญนะ ต้องรู้ว่าเราเปลี่ยนเพราะอะไรเปลี่ยนเพราะจิตมันอยากเปลี่ยน หรือทุกทางกายมันบีบคั้น อย่าเปลี่ยนเพราะความอยาก ถ้าเปลี่ยนเพราะความอยากแล้วก็ทำตามกิเลสทำตามอารมณ์ ถ้าเปลี่ยนเพราะว่าอ๋อร่างกายต้องการสมควรเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยสติเนี่ยอันนี้คือการปฏิบัติธรรม ต้องทำด้วยตัวของเราเองอย่าทำเพราะมีอารมณ์มาบีบคั้น อยู่เพราะชอบไปเพราะเกลียดนั่นเราก็แพ้อารมณ์ตัวเอง เมื่อสมควรอยู่ก็อยู่ เมื่อสมควรไปก็ไป ด้วยตัวของเราเองไม่ใช่มีอารมณ์มันนำหน้าบีบคั้นเราต้องบังคับให้เราไปไม่ใช่ ต้องไปด้วยตัวของเราเองอันนี้คือการปฏิบัติธรรม รู้เท่าทันจิต ก็ตรงนี้แหละก็เวลามันเกิดทุกขเวทนาลองดูเวทนาดูบ้างสิ เคยดูเวทนาไหมทุกขเวทนาทางกายดูแล้วสนุกนะเกิดปัญญา หลายคนสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว คนที่ฝึกเตรียมตัวไว้เวลาไปไหนไม่ได้เอาทุกขเวทนาเป็นเพื่อน เป็นเครื่องรู้ ไม่เป็นเครื่องอยู่นะทุกขเวทนาเป็นเครื่องรู้ดีกว่าถ้าเป็นเครื่องอยู่ก็หมดเนื้อหมดตัวไปกับเขาถ้าเป็นเครื่องรู้แล้วก็ ไม่ได้เป็น เป็นแค่ผู้รู้ไม่ได้เข้าไปเป็น ผมเนี่ยมีโรคประจำตัว จะว่าเป็นความผิดปกติของร่างกาย ทุกขเวทนาเนี่ยจะมีอยู่เป็นประจำ อาการที่มันเหน็บชาตลอดทั้งตัว อาการที่มันอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวกอาการจุกแน่นเนี่ยเป็นทุกขเวทนาที่ถ้าระลึกรู้เมื่อไหร่แล้วก็เห็นทันทีเลยบางครั้งไม่ได้ไปดูอะไรดูทุกขเวทนาตัวเองเนี่ยทันที เห็นทันที ถ้ามารู้กายปั๊บเจอเวทนาทันทีซื่อสัตย์มากคนที่มันรักเรา มันก็อยู่กับเราอย่างนี้พอระลึกรู้ปั๊บเจอทุกขเวทนาทันทีเลยไม่ต้องเคลื่อนไหวกาย ไม่ต้องไปสังเกตอะไรสังเกตเวทนาตัวเองมันเกิดทันที แต่ก่อนหงุดหงิดพยายามหายามารักษาหาหมอรักษาทานยามันก็ไม่หายไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอก แทนที่จะไปรังเกียจมันเอามันเป็นเครื่องระลึกรู้ซะ รู้ในเวทนามันก็เป็นฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเหมือนกันเอาทุกขเวทนาเอาเวทนาเป็นที่ตั้งของสติ ก็ดูได้ตลอดก็ลองฝึกดูได้แต่การดูเวทนาเนี่ยต้องฉลาดหน่อย ต้องดูอยู่ห่างๆนะ รู้อยู่ห่างๆรู้แบบดูแบบแยกๆเวทนาส่วนหนึ่งจิตผู้รู้ส่วนหนึ่งนะ รู้แบบแยกๆก็เป็นวิปัสสนา ไม่ได้เข้าไปปวดไปเจ็บกับทุกขเวทนาด้วยรู้อยู่ห่างๆ พอรู้ไปนานๆเนี่ยเมื่อยังกับ เรากำลังรู้กำลังดูคนอื่นเป็นทุกขเวทนานะไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นทุกขเวทนาแล้วเรากลายเป็นผู้ดูเวทนาเป็นสิ่งที่ถูกดูไป ใช่ไหมมันเริ่มแยก แต่สำคัญคือต้องเข้าไปถึง ความรู้สึกตัวซะก่อน มันรู้เฉยๆ มันแยกเวทนาส่วนหนึ่งจิตผู้รู้ส่วนหนึ่ง บางทีเห็นร่างกายนี่มันกระสับกระส่าย แต่จิตใจไม่ได้กระสับกระส่ายจิตตั้งมั่นรู้อยู่เฉยๆแต่ร่างกายนี่กระสับกระส่ายมากก็เห็นอยู่ แต่ว่าการรู้เนี่ยต้องรู้เฉยๆนะ รู้แบบยอมรับ ไม่ต่อต้าน ไม่ว่าอะไรจะเจ็บจะปวดจะไม่ว่าอะไรรู้เฉยๆจะรู้อยู่งี้แหละ มันก็ไปเป็นคนละขั้วเวทนาก็ทำหน้าที่แสดงตัวไปจิตผู้รู้ก็ทำหน้าที่รู้ผู้สังเกต เมื่อจิตมันรู้จักยอมรับจิตมันก็ผ่อนคลายมันก็สงบไปเอง แล้วทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เบาลง ไม่ทุรนทุราย สังเกตได้เวลาเราปวดศีรษะถ้าเราไปหงุดหงิดเนี่ยมันยิ่งปวดหนัก ปวดฟันยิ่งหงุดหงิดยิ่งปวดหนัก แต่ถ้าเรารู้เฉยๆเนี่ยมันเบาลงถ้าเรายิ้ม ปวดดีเนาะ มันก็ทำให้ความทรมานมันลดลง ไหนใครเคยโดนหมอนวดนวด หมอนวดจับเส้นน่ะแหมถึงเส้นเลยนะจับ ถ้าจับปั๊บเราร้องโอ้ยเนี่ยหมอนวดจับอยู่เลยถ้าเราถูกเส้นกดใหญ่เลยเราทำเฉยๆแล้วทนไม่ได้ทำยิ้มยิ้มเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ผ่านเลย เทคนิคในการไม่ถูกนวดนานถ้ายิ่งกดร้องโอ้ยเนี่ยแหมถูกที่เลยกดใหญ่เลยถ้าเราทำเฉยๆยิ้มยิ้มมันเจ็บดีเนาะเดี๋ยวเขาก็ผ่านเลย ใจแล้วก็เหมือนกันเมื่อเจอทุกขเวทนายิ้มยิ้มอยู่ข้างในบ้างสิ มันทำให้ทุกขเวทนาลดลงไปได้ใจก็ดีไหมมันเกิดปัญญา ทุก